สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมคุโรซากิอิจิโกะ โคตรตึง วันนี้จะมาป่วน อะไรครับ มาป่วนใน วันพีซไง ดู อันนั้นลูกน้องอะไรวะลูกน้องของคอโคได มิเตอร์อะไรวะ มิเตอร์ทูมิเตอร์ทู เฮ้ยเดี๋ยวสินี่มันคือ ดาบของข้า เทสะซันเงสึ เฮ้ยอาหารเพียบอาหารเพียบ ของดีเพียบดี รองเท้าแตะยังมีเลย เดี๋ยวสิ เอาเหล็กไปด้วยแล้วกัน ใช่แล้วก็ตอนนี้ผมเป็นเผ่าเงือกนะครับ เผ่าเงือกว่ายน้ำโคตรเร็วแล้วก็จมน้ำไม่ตายครับ ดูเขาว่ายน้ำเร็วครับเร็วขนาดไหน โอ้ยโคตรเร็วอ่ะ ขอลองดาบหน่อยสิ อิจิโกะ อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย มันเล่นกันโหดจัด เดี๋ยวดิ มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยผมแดงแจ๊ก เฮ้ย เดี๋ยวดิ ลดเสียงลงมาละ มาใส่กันหน่อยเฮ้ย แตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง กินกินกิน อัพเลือดครับอัพเลือดก่อนเลย เปี้ยง เปี้ยง โดดใส่กูโดดใส่ทหารเรือ มันใช้เกสกะเทนโช เกสกะเทนโช อุ้ยไอเชียนี่แม่งโหดชิบหาย แบบโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ย ใช้ขวานแทนแล้วกันไม่มีโชเวล เดี๋ยวสินี่มันคืออะไรวะ โอ้โหผ้าคลุมโคตรเท่เลย เกสกะเทนโชเอา เกสกะเทนโชว้าว เอาว้าวเลย อุ้ย ไอ้ ก็โหดเกิน พี่ก็โหดไปพี่ก็โหดไป แกะ โคตรเถื่อนเลยแถวนี้ อุ้ย เหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะ เออเหมือนเก่งอ่ะ เหมือนมันเก่งมาก อ๋อทำไมมี double เตียง เฮ้ยใส่หมวกด้วยหมวกทหารเรือ อะไรวะเนี่ย โอเค ทหารเรือก็มา เดี๋ยว ขอกินนี่ก่อน อะไรวะ ก็แค่ทหารเรือกระจอก จะมาสู้อะไรกับ ยมทูตอย่างข้าล่ะ ฮิฮิฮิ บินไปเลย ทำไมวิ่งเร็วจังวะรู้สึก เชือดหมูสักหน่อย เอาเนื้อหมูมากิน นี่มันเผ่ามิง อยู่เผ่ามิงเหรอวะเผ่ามิงแล้วคิดว่าเจ๋ง โทษทีครับผมเผ่าเงือก มาดิ คิดว่าเจ๋งกันเหรอ คิดว่าเจ๋งกันเหรอวะ พวกเอาห้าวเดี๋ยวได้แดกข้าวผ่านทูบไง กูจะกลายเป็นทหารเรืออยู่แล้วกู เฮ้ยมีฮาคิราชันทำไมไม่ใช้วะโอ้โห ลืมคิดเลย ข้ากลับมาแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ยุ่งหรอกตรงนั้นแม่งโคตรเถื่อน เดี๋ยว อัพเลือดครับอัพเลือดอย่างเดียวเน้นอัพเลือด ฟิล มิเตอร์ทู อุ้ยอุ้ย เชี่ย skill อะไรวะน่ะ กูมีแค่เกสกะเทนโชอ่ะ ว่ายน้ำเลย ตามกูตาม แม่งโหดจัด ใช้ทีเดียวใช้ skill ทีเดียวกูก็ตายแล้วเนี่ย มันก็โหดเกินไป เซียนเซียนก็มาฆ่าหมูครับ ฆ่าโจรสลัดลูกจอกลูกกระจอกแบบนี้ดีกว่า คิดว่าเจ๋งอ่ะคิดว่าแน่ เฮ้ยบากี้ เดี๋ยวบากี้บากี้ บากี้มันก็บากี้ดิ ปกติมันฟันบากี้ไม่เข้าไม่ใช่ว่าดาบ เออ หนีดิ โหต้องหนีบากี้ what the fuck หนีบากี้ได้ไงก่อน โคตรกากเลย เฮ้ย โอ้ย โอ้ ไม่มีบล็อกอีก ขุดหินสักหน่อยแล้วกัน เอาไปทำบล็อกต่อตัว โอเค โอเค อุ้ย กระโดดลงแบบเจ็บๆ บนนี้มันมีอะไรสักที เราต้องแก้ไขปริศนาครับ คืนนี้2 ทุ่ม ไม่ใช่ ทหารเรือ พวกทหารเรือก็มาดิ ทหารเรือกระจอก จะมาสู้อะไรกับคนอย่างข้า ข้าน่ะตระกูลดีเลยนะเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวก่อน นี่ครับ โอ้โห อยู่คิดโคตรกากเลย Family คิดโคตรโคตรกาก เอา ไม่ตายอ่ะ มีทางขึ้นบอ มีทางขึ้นไหม โอ้ไม่มี นี่มันมิสเตอร์ที มิสเตอร์ทีมาทำอะไรตรงนี้วะ ปิ้ว มันโหดไหมวะ ในเรื่องมันกาก เกสกะเทนโช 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 ฮาคิราชัน เอ้า ตายซะแล้วยังไม่ใช่ฮาคิราชันเลย ซอมบี้กระจอก โหใช้ฮาคิราชันฟรีเลยดิงี้ Creeper โอ้โหสังหารโหดสังหารโหด One shot one kill ไอ้เชี่ยแม่งแรงจังวะ เล่นมันๆครับน่าเครียด โดดลงผิดที่ ตอนนี้ผมต้องรีบตามหาของเจ๋งๆดูวะ เฮ้ย นี่มันใครวะ เฮ้ย เฮ้ย มึงใครอะ แม่งใครวะ เอ้า กระจอกนี่วะ ก็น่าจะเป็นแค่ลูกกระจอกโง่ๆ เฮ้ย ใครเป็นฟันอะไรวะ เดี๋ยวต้องเจอ เกสกะเทโจเกสกะ เกสกะ โอ้ กินเนื้อหมู อีทพิก อีทพิก ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด ซึ่งนั่นมันเป็นความจริง เกสึกะเทนโช โดนเกสึกะเทนโชเข้าไป ทำไมต้องขึ้นทางเขาครับเนี่ย เอ้ย ไม่มีกระดูกเลยวะ ทางนั้นก็ ไม่ฟันดีกว่า เกสกะเทนโช เกสกะเทนโช บวก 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 เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง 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 ไอ้พวกนี้มันต้องโดนเกสกะเทนโช ไม่ได้ใช้เผ่าสกายไง ก็เลยรีบลงไม่ได้ โอ้โห ทางลงอะไรวะเนี่ย ทางลงสู่ความตาย พิว โห กินแล้ววิ่งโคตรเร็ว เดือดเดือดเดือด ไอ้นี่ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ยิงกู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนตุยกูโดนตุย ใครแม่งยิงวะ creeper มึงอย่าดิมึงอย่าดิมึงอย่าดิ creeper ระเบิดใส่กูอีก สเต็ปวิ่ง วิ่งจุก อัดเลือดครับอัดเลือด มันลูกน้องแล้วอ๋อลูกน้องไคโดก็ว่าทำไมชุดคุ้นจังวะ ลูกน้องไคโดที่กินผลสมายปะ น่าใช่ แต่ข้านะคือคุโรซากิอิจิโกะ โอ้โหโห โอ้โห เออ โอ้ หอประภาคารเฮ้ย เชี่ย คิดว่าจะตกตายโง่ ทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรของมึง เนี่ยทำอะไร ทำอะไร I am Kurosaki Ichigo ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าเซเบอร์ ว้าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่า เกสกะไทโจ เกสกะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินก่อนค่อยใส่ ไอ้ปืนใหญ่เนี่ยโหด ไอ้พวกปืนนี่น่ารำคาญ สังหารโหด โอ้ย creeper อย่ามาห้าวกับพี่ดิเนาะ แกะดำ เดี๋ยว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  กูจะตายกูจะตายกูจะตาย หนีดิ เกสึกะเทนโช โหด โอ้โหเวลอัพรัวๆอัพดาบบ้างเฮ้ย ไอ้นี่โหดไอ้นี่โหด มันไม่ได้โหดหรอกจริงๆก็แค่อาวุธมันแรง เดี๋ยวดีกูหนีแล้ว นี่ทุกคน ระดับนี้โอ้โหไม่โหดเดือดจัดเดือดจัด รู้จักเปล่ารู้จักดาบฟันวิญญาณน้อยไปแล้วน้อง งำงำงำ โอ้โหเดือดจัดเดือดจัด เกสกะเทนโชออก ฮากิราชา พวกกระจอกเอ้ย พวกกระจอกกูไม่ค่อยจะสนใจ พวกกระจอกกูไม่ค่อยจะสนใจ เดี๋ยวมึงเจอหมัดซุปเอ้ยไม่ใช่ผิดเกม เฮ้ย โหดมึงโหดกันมาก คิดว่าพวกมึงโหดกันมากเหรอวะ ฟันทีเดียวตาย ฟันทีเดียวตายเนี่ยพวกเองไม่กลัวกันบ้างเหรอวะ เฮ้เฮ้เฮ้ ย่าฮ่าฮ่า ฉันได้มาแล้วไปกันต่อไปกันต่อ เหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลืออีก กินกินกิน เฮ้ย กระจอกเอ้ย จังหวะนี้ล่าพักเดียวแล้วครับล่าอย่างเดียว ล่าอย่างเดียวไม่เกี่ยวลูกใคร เน้นล่าครับ ผมเป็นเผ่าเงือกครับว่ายน้ำเร็วอยู่แล้ว ไม่เจออะไรแปลกๆ เดี๋ยว ลักกี้ ขึ้นไปยังไงวะ ข้าคือคุโรซากิ อิจิโกะ มีพลังควีซี่ ควีนชี มาดิ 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 ไว้สองหนึ่งไว้สองหนึ่ง เกสึกะเทนโช คิรังเกะเอ้ยไม่คิรังเกะ คิราจะ กระจอก กระจอกครับพวกนี้กระจอก พวกกระจอกกูไม่ค่อยจะสนใจ โอ้มีพวกกระจอกว่ะ นุบนุบนุบ อยากเจอพวกแชงนี้อ่ะ โอ้เวลไม่อัพเลย ทำไมน้ำท่วมวะเนี่ย เดี๋ยวนี่เหล็กหรือเปล่า ไม่ใช่เหล็ก เหล็กปลอม ตัดไม้เก็บไว้รัวๆ ไปครับไปครับ เฮ้ย นี่ไง เราต้องจัดการในตัวนี้เลย มันชื่ออะไรวะดอนอะไรสักอย่างเนี่ย อุ้ยอุ้ย ขอกินบัฟขอกินบัฟ มาดิเกสิกะเทนโชเกสิกะเทนโช กากว่ะ นี่ไง เสื้อดอน โห ไม่ใช่ละ กุโรซากิ กลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ย อือหือ โคตรเท่ โห ได้มา3 พอยต์ อัพดาบ อัพดาบ กุโรซากิ งั้นวันนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน มันจะกินเวลาเกินไปเดี๋ยว